มาพร้อมแล้ว กับสวัสดีครับ วันนี้มี มีดอ่าอะไรนะ
เปิดกุ
เปิดกุมา <laughs> นำเสนอ <laughs>
เพราะอยากได้ตังค์
เพราะว่าทำมีดไม่ได้ก็ต้องเอากุมาขาย
อืม
ขนกุมาขายนะครับ
ค่ะ
มาเลยครับสำหรับเล่มแรกนะครับ งานเปิดกุที่ว่าเก็บไว้นานนะครับ เป็นงานเกรด A นะฮะส่งนอกนะครับ งานงานเกรด A ส่วนมากของผม ช่วงนี้จะเป็นงานส่งนอก แต่ก็เก็บใส่กุไว้ก่อน เพราะว่านอกเขาไม่รับยังยังยังไม่ได้ติดต่อมา
โม้อยู่นั่นแหละ อย่าไปเชื่อมากนะคะ
อ๋อวันนั้นวันนั้นเขาก็ทักมาแล้ว
ซื้อเถอะค่ะ
แต่พอดีไม่มีของ
เรื่องของเรื่องคือ มันขนส่งยาก ถ้าไปเนี่ยค่ะ เพราะมันเป็นอะไรนะ เนี่ย มีดที่ขนส่งยากนะคะ ต่างประเทศเนี่ย
นะครับ
มา
เป็นวัสดุเป็นเหล็ก เค สามห้าสาม steel นะครับ กาดเป็น stainless steel นะครับ หมุดเป็นสแตนเลส กับทองเหลืองนะฮะหมุดเป็นสแตนเลสกับทองเหลือง รูแรงยัดเป็นสแตนเลสนะครับ ทุกอย่างจะไม่เป็นสนิมนะครับ ทุกอย่างนี้จะไม่เป็นสนิมเหล็ก เค สามห้าสาม steel ใบยาวที่ สามจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ สันหนาที่ ห้า มิลนะครับ ห้า มิลไล่เรียวปลายนะครับ ไล่เรียวปลายอ่า ด้าม
เดี๋ยว
บอกแล้วไงด้าม สี่จุดแปด
เหรอ
ครับ ด้าม สี่จุดแปดนิ้ว
ทำไมพูดข้างหน้าไปหาข้างหลังข้างหลังไปหาข้างหน้าเนี่ย
เออเออเนาะงงง
เออ ชราภาพแล้วค่ะ
อืมอ่า เล่มนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท สำหรับเล่มนี้
ไม่ไม่มีห้าสิบบาทท้ายเหรอ
ไม่มีห้าสิบบาทละ ไม่ห้อยท้ายละ
<laughs> ค่าส่งค่าส่งเอาเองเหรอ
ค่าส่งค่าส่ง เดี๋ยวออกให้ ห้าสิบบาท
อ่า
ส่วนฝักนะครับ ฝักเป็นฝักหนังนะครับ
พูดดีๆนะ หนังอะไร
หนังหนัง หนังควายแท้ครับ
ไปทางโน้นคอยไปทางโน้น
<laughs> เป็นหนังควายแท้นะครับผมหนังฝักหนัง
อ่ะ
นี่ครับ
ช่วยก่อนช่วยก่อน ระวังระวังระวัง ถ้าถ้าดูวิดีโอแล้วมันไม่ชัดนะคะ ทักขอดูภาพนิ่งได้นะคะ
ขอรูปเพิ่มได้ครับ ขอรูปเพิ่มได้
ค่ะ แอดไลน์ทักภาพมาค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้นะคะ เพราะว่าบางทีก็มือเอยอะไรเอยเนี่ยค่ะ ไปบังไปบังมุมใช่ไหมคะ บังมุมของมีดมา
อ่ะเล่มต่อไป
ค่ะ สุดท้ายค่ะเล่มนี้
สำหรับบิ๊กแบร์
คลิปนี้คลิปนี้มีสองเล่ม
สำหรับบิ๊กแบร์เล่มนี้ยังอยู่นะครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุด ฮะ
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าอ่า
ดิฉันจำได้
หนึ่งจุดห้านิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิล
แฝดไปแล้วอ่ะ
สันกระดูกกลางก็ ห้า มิลนะครับ สันกระดูกกลางนะครับ เป็นคม hollow บนล่างนะครับ แต่คมเป็นคมเดียวนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ หกนิ้ว หกนิ้ว
หกนิ้วค่ะ
ด้ามยาวอยู่ที่ หก นิ้ว
หกนิ้วคมนะระวังนะ
อ่า หกนิ้วครับ
อ่ะ
พร้อมซองหนังนะครับพร้อมซองหนัง ราคาอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยเรียกอะไรนะคะ
กาด
ค่ะ
กาดเป็น stainless steel นะครับ
เออไม่เป็นสน
กาดเป็นสแตนิเลสหมุดสแตนเลส
ม ด้ามประกบเนาะ
ฮะ
ค่ะ
รู lanyard เป็นสแตนเลสนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่นะคะ
ครับผม
รูแรงยัด
lanyard เป็นสำหรับร้อยเชือกนะครับกันตกกันหล่น
ค่ะ อืม
สำหรับซองหนังครับหนังควายแท้ๆครับ
ไปทางโน้นค่ะไปทางโน้น
ควาย หนังควายแท้ๆนะครับ
เมื่อวานยังไม่ได้ฆ่าควายเลยนะคะเดี๋ยวท่านจะได้ฆ่าจริงๆแล้วค่ะ
ครับผม
ราคาราคาราคา
ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับผมสำหรับเล่มนี้นะฮะ
อืมค่ะ
ก็ท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรมาติดต่อได้นะครับโทรมาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเป็นพระคุณมากก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยิ้มทำไม
ใครหัวพอง